สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ วาชิก็พาพี่ๆเนี่ยมาอยู่ที่อุโบสถสีม่วง นี่ก็คือวัดกลางคลองวัฒนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งตอนนี้ทางวัดก็กำลังมีการก่อสร้างเพิ่มเติม โดยรอบนี้เนี่ยท่านเจ้าอาวาสก็เลือกใช้สีมุกอะคริลิกของ Chaiyo เฉดสี หกห้าแปด ม่วงมุกดอกไม้ และสีอื่นๆในการสร้างลวดลายเพิ่มเติมเพื่อความสวยงามค่ะ
การใช้งานเป็นไงครับ
การใช้งานเนี่ยใช้ง่ายแล้วทาก็ง่าย
ง่ายไหม
แล้วเวลาเปื้อนอะไรเราก็เช็ดง่าย ไม่ไม่มีปัญหาแล้วก็กลิ่นนี่ก็ไม่ไม่รบกวนทำแบบสบายๆเลยคนที่มาช่วยกันตรงนี้จะบอกเลยว่าไม่ใช่ช่างเลยสักคนหนึ่งแต่เราสามารถทำให้ออกมาสวยได้
อืม ไม่ใช่ช่างก็คือสามารถใช้ใช้ได้
ไม่ใช่ช่างสามารถใช้งานได้แล้วก็ทำออกมาได้สวยเหมือนช่างทำสีเราต้องมาผสมน้ำผสมสีของเขาถ้าไม่ผสมมันก็จะหนืด
อ่า ครับ มีน้ำยา ครับ
ทาแล้วมันก็จะเป็นคลื่นผมว่าถ้าเล็กๆน้อยๆเราไม่ได้ใช้น้ำยาผสม
ครับ
ก็ได้คือหมายทำเม็ดเล็กน้อยๆเนี่ยเราสามารถที่คอยเอาแปรงจุ่มน้ำ
อืม
แค่นั้นแล้วก็ไปจิ้มจิ้มเข้มข้นเหมือนคุ้มค่าที่ที่ได้ใช้สีอันนี้อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
มาก ครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับ
จ้า
เดี๋ยวต่อไปเราจะมีอัปเดตให้ชมเรื่อยๆค่ะ คลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปชมผลงานที่ไหนอีกนั้น รอติดตามชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สี Chaiyo สร้างศิลปกรรมไทยสู่สากล พร้อมเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกงานศิลปะ สัมผัสคุณภาพได้แล้ววันนี้